โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Auto Channel เช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้นะฮะ เราจะมาเล่าเรื่องฉากจบที่แท้จริงของการ์ตูนโดเรมอนเนาะ ใครๆอาจจะเคยรู้จักนะว่า โดเกมว่าการ์ตูนโดเรมอนเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ แล้วไปของญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะ ก็วันนี้วันสงกรานต์แล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนแบบ ไปหาญาติอย่างสวัสดิภาพนะฮะ ปลอดภัยเนาะ ผมก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> อ่ะฮะ อ่ะอันนี้คือจะเป็น ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนะ บางคนก็ไม่ได้บอกว่าจริงนะ ซึ่งผมมาดูในเว็บแพทชิปนะฮะ ซึ่งเป็นการฉากจบนะ อันนี้ก็อ่านตัวก่อน ฟูจิโอ อ่านเนาะ ฟูจิโกะกับฟูจิโอนะฮะ แต่งตอนจบแบบทางการออกมา3แบบนะ ตอนแรกก็จะเป็นอันนี้รูปแรกนะ อย่าเขียนสิคะ แต่พอรูป2นะ พาเขากลับไปซ่อมทีสิ ได้เลยครับ แล้วฉบับต่อไปก็เป็นฉบับของผสมสกาดปีที่4เดือนมิถุนานะมีนาคมนั่นแหละ คศ1971 ไม่ได้พิมพ์และไม่ได้ชื่อตอนนะ ต่อไปจะมีกฎห้ามเที่ยวในโดเรมอนบอกนะฮะ ส่วนโดเรมอนอีกรอบนึงก็บอกว่าโนบิตะติดนิสัยต้องพึ่งฉันละสินะ โนบิตะบอกว่าฉันจะลองดูฉันจะทำคนเดียว ถึงไม่มั่นใจแต่จะพยายาม โดเรมอนกับโนบิตะก็บอกนายเป็นผู้ชายต่อไปนายต้องอยู่คนเดียวให้ได้ แล้วพอประมาณสักพักนึงนะก็จะเห็นเซวาชิกับโดเรมอนเนาะ โนบิตะด้านหลังนะโดเรมอนอยู่กาลเวลา โดเรมอนบอกว่าพยายามเข้าพยายามเข้า เซวาชิบอกว่า ส่งกำลังใจผ่านทางโทรทัศน์กาลเวลา ต่อไปนะโนบิตะบอกว่าลิ้นชักกลับไปเป็นลิ้นชักธรรมดาแล้วแต่ทุกครั้งที่เปิดฉันจะคิดถึงโดเรมอนเสมอ โดเรมอนก็บอกว่าโดเรมอนตั้งแต่นายไปห้องนี้ก็เงียบเหงาแต่ อีกไม่นานฉันคงจะชินมันเองไปเองไม่ต้องห่วงนะโดเรมอน นี่ก็จะเป็นของอันนี้จบของนิทานเนาะ ต่อไปก็จะเป็นคำพิมพ์นะไม่รู้เอาไปเขาบอกม่อนนะโดเรมอนกลับโลกเพราะโลกคนโลกนาคนไม่เคารพลิขสิทธิของคนโลกอดีตอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบการเวลาเลยสั่งห้ามไปให้ ไปโดเรมอนก็ต้องกลับนะฮะสั่งห้ามไปบอนก็ต้องกลับคืออะไร โดเรมอนนะต้องกลับบ้านแต่หลอกโนบิตะว่าต้องกลับไปซ่อมพอฟ้ารู้ความจริงโนบิตะ ก็ตกลงกับโดเรมอนกลับไปได้โดยบอกโนบิตะจะหยุดด้วยตัวเอง ลาก่อนโดเรมอนในมังงะมาไม่บอกเหตุผลว่าทำไมถึงกลับแต่ในหนังนะฮะลงสบายบายมีสบาย Stand by me นะฮะโอ้ผมพูดผิดมา Stand by me แปลว่า Stand by me แปลว่านะฮะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนาะ อยู่เคียงข้างฉันเลยเนาะใส่ว่าระบบที่เซวาชิมัดมือชกไว้ทำงานเพราะว่าโนบิตะมีความสุขแล้วแต่หลังเขียนจบเรตติ้งดี บกสั่งให้เขียนต่อเป็นโดเรมอนกลับมาแล้วหลังจากนั้นต้นมาก็ไม่เขียนตอนจบอีกเลย ก็จะเป็นคอมเมนต์เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะ อ่ะฮะหมดแล้วเหรอ โอเคนะไม่รู้ว่ามันจะมีกี่อันนะอันนี้มันแค่คร่าวๆมั้งของแบทชีฟนะฮะ เดี๋ยวลองดูตะลึงตอนจบทั้งสักไหมเนาะเพิ่งผ่านไปแค่แป๊บเดียวเอง เป็นชั่นโดบิตะตายนะตายนะอันนี้ผมขออนุญาตนะ ความเป็นของโดเรมอนตอนจบนะเพราะเรื่องโดเรมอนตอนจบนั้นตามที่ได้ทราบกันดีนั้นคือมีที่มาจาก fiction นะที่ถูกเผยผ่านทางอินเทอร์เน็ตทั้ง รูปแบบ แฟนฟิกเมรุโซ ทั้งหมด ก็ส่วนมากจะพบจากเกี่ยวกับความตายความฝันอุบัติเหตุซึ่งมีพบเห็นบ่อยนะก็จะมีทั้งหมด3รูปแบบ 1. โนบิตะเป็นคนสร้างโดเรมอน 2. โนบิตะป่วยเป็นโรคร้ายแรงเรื่องทั้งหมดของโดเรมอนเป็นเรื่องที่ โนบิตะฝันไปเองนะ 3. ลาก่อนโดเรมอน โอ้เยอะมาก เอาอะไรเนี่ยอะไรคืออะไรมาไงไปอย่าพึ่งสปอนเซอร์มานี้ อันนี้ก็จะเป็นนิทานนะไม่รู้ว่าตอนจบแบบแรกนะเราไปตัดคนสร้างโดเรมอนนะ โดยตัดว่าสวัสดีครับ แขกรับเชิญวันนี้พบกับผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของโลกด้าน วิศวกรรมหุ่นยนต์จากดรโนบิตะนะฮะดรโดบิค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านั่นสินะพวกเราก็ ไม่ค่อยได้สร้างสรรค์กันตั้งนานแล้วคนที่สองบอกว่าเจ้าโนบิตะ กลับมาจากเมืองนอกแล้วมาดื่มด้วยกันท่าจะดี ต่อไปนะแหม ท่านนายกเดคิซุงิเองก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันล่ะครับ เขาบอกยอดเยี่ยมจริงเลยนะ อ้าวโนบิตะคุงนี่นาตอนนี้กลายเป็นที่สุดความภาคภูมิใจของประเทศญี่ปุ่นไปซะแล้ว ต่อไปนะ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นซีคุซุงิแน่เลยใช่ไหม เป็นนายกเนาะเป็นท่านนายกแล้ว ท่านนายกซีคุซุงิบอกว่าวันนี้ฉันจะมีเรื่องที่จะคุยกับพวกเธออะไรกันนะ พวกเธอสองคนสักหน่อยเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรหรอก ไป นี่อันนี้ไม่เกี่ยวพวกเธอยังจำโดเรมอนได้หรือเปล่า ก็ได้ยินว่าตัวสำคัญแล้วก็หายตัวกลับโลกอนาคตไปเลยอันนี้ใจแอนหรือเปล่าอันนี้น่าจะเซซุโอะนะ ใช่ไหมซูเนโอะ เจ้าบ้านนั่นถึงจะบอกว่าถึงอยากจะลืมแต่ยังไงก็คงลืมไม่ลงอยู่แล้วล่ะนะ แต่ไอหมอนั่นกลับไม่มาบอกลากันแม้แต่คำเดียว ทั้งที่พวกเราก็เป็นร่วมตามกันมาตั้งหลายครั้ง แล้วตัวพี่คุงก็เปลี่ยนไปเหมือนจะคนละคนเลยไว้คำบอกเล่าว่ากลับไปยังโลกอนาคตแล้ว ส่วน ซูเนโอะบอกว่าการที่อยู่ที่หายตัวไปโดยไม่บอกกล่าว ไอ้ซึ่งก็บอกว่าอาจจะพูดได้ว่า time paradox ก็ไม่ได้ นี่คือตอนไหนฮะ อันนี้ไม่รู้นะเรื่องมันเรื่องเดียวกันขอยืมของพิเศษนะอันนี้คือเคย เอาออกมาก่อนอันนี้ให้หน่อยสิเจ้าพวกนั้นมันแกล้งฉันอีกแล้วอ่ะ โดราเอมอน เหือ แม้แต่นายก็ยังทำเมินฉันด้วยเหรออะไรกันนายได้ยินหรือเปล่าโดราเอมอนเฮ้ย ตบไปด่าผักนะปู ได้ยินหรือเปล่าโดราเอมอน โดราเอมอน แบตเตอรี่หมดคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบตเตอรี่หมดนะคะ โดราเอมอนไม่ขยับเขยื้อนเลยตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วจ่าบอกนะ ทำยังไงดีล่ะโดรามิจังถ้างั้นก็รีบเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเถอะโถเอ้ยแค่นั้นเองหรอกเหรอ แต่ว่าตอนนี้พี่เขาไม่มีหูและเขาจะทำให้ไม่สามารถทำรองข้อมูลได้ หุ่นยนต์รูปแมวรุ่นเก่าเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่จะต้องมีการ โอนย้ายข้อมูลความทรงจำไปเก็บสำรองที่ไว้ที่หู ก่อนมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะ โดราเอมอนจะเสียความทรงจำ หรือก็คือพี่เขาจะลืมเรื่องราวต่างๆของโนบิตะซังทั้งหมด ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ของพี่เขาตอนนี้พี่เขาก็จะฟื้นขึ้นมาโดยไม่มีความทรงจำเดิมเหลือเลย หุ่นยนต์ทุกตัวโดยเฉพาะหุ่นยนต์ที่มีความซับซ้อนอย่างมีพลังงานภายในอยู่และความทรงจำสิ่งสำคัญน่ะ จะถูกเก็บไว้ในที่นี่ส่วนลึกเรื่องปลีกย่อยอื่นที่ถูกลบหายไปหมดกับมนุษย์ใจเย็นก่อนค่ะโดบิตะซังโดบิซังอย่างเงี้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแบตเตอรี่หมดเท่านั้นไม่ใช่เหรอแต่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่มันก็น่าจะหายแล้วนี่ อะไร นี่คือรูปอะไร หักเหรอไม่รู้นะโดบิตะซังไม่รู้แต่จะพาตัวเองมาไปซ่อมที่โลกอนาคตไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้โลกอนาคตมันมีการ ห้ามไปให้ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับโลกยุคอดีตแล้วล่ะค่ะ เอ้ย แต่ก็พบว่าตำรวจกาลเวลาได้ปิดกั้นเส้นทางการเรียนไว้หมดแล้วพอฉันได้ทราบเรื่องก็รีบออกเดินทางมา งั้นฉันทำยังไงล่ะฉันก็เพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรกนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปเรียกคนที่สร้างมาสิ ตอนนี้ระบบของพี่เขาหยุดการทำงานกระเป๋าพิเศษเลยใช้งานไม่ได้ และพวกเราก็ไม่สามารถสร้างหูขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมได้หรอกค่ะ แต่ซ่อมหูความทรงจำก็จะกลับมาใช่ไหมถ้าใช้ของวิเศษในกระเป๋า ดังนั้นตอนนี้เรามีทางอยู่แค่สองทางโนบิตะซังต้องจากนี้อีกไม่นานทั้งทีวีกาลเวลาและของวิเศษอื่นๆก็คงใช้งานอีกต่อไปแล้ว ข้อมูลทุกอย่างก็ถูกเข้ารหัสอย่างแน่นหนาไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้น จนยากที่จะเจาะให้ได้ค่ะ ที่อยู่ของวิศวกรผู้ออกแบบเก็บไว้เป็นความลับสุดยอด นะคะ ตัวไปก็เหนื่อย หรืออีกทางก็ปล่อยให้พี่เขาเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วรอจนถึงเจอเรื่องของโลก ไล่ตาทัดการกับโลกอนาคต ถึงแม้วิธีนี้จะทำให้ความทรงจำของพี่ถูกลบไปแต่อย่างน้อยก็ยังกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีก ซึ่งตอนนี้เรายังพอทางหลบเลี่ยงแอบไปโดยที่ไม่ให้พวกตำรวจกาลเวลารู้นะคะ ทางแรกคือส่งพี่เข้าไปให้โรงงาน ให้ในโลกอนาคตเปลี่ยนแบตเตอรี่ โนบิตะจังโดราจังแมว แมวแย่งซีนแล้วทุกคน โนบิตะโดราจังทานข้าวได้แล้วจ้า ไม่ยอมตอบค่ะ สงสัยทะเลาะกันอีกแล้วมั้ง ไม่มีอะไรเหรอ บ้านก็ปิดไป เกิดโนบิตะจ้องอยู่นายจำตอนที่เราเจอกันได้ครั้งแรกได้ไหมโดเรมอน ก็บอก มองอยู่ ทั้งโลกอนาคตในอดีตก็แม้แต่โลกต่างมิติก็ด้วย จากนั้นเราสองคนไปตะลุยที่ไหนต่อไหนมันกันมากมาย อยู่ดีนายก็โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเล่นเอาแต่ตกใจหมดเลย วันนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่สินะ และนายดีใจมากเลยจนไม่รู้ที่ขอบคุณนายยังไงดี และเวลาที่ฉันอยู่ ถูกรังแกกลับมานายก็มักให้ไม่ให้เป็นเดือดเป็นร้อนแทนฉันทุกที และพอถึงเวลา ขับขันที่ไรนายก็ชอบทำเงอะงะทุกทีถึงขั้นเกือบเอาชีวิตรอดทั้งหนีหัวซกหัวซุมน่าน่ะ โดเรมอน เอ๊ะนายพูดอะไรสักอย่างบ้างสิโดเรมอน แต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาคืนดีกันได้ตลอด ถึงบางครั้งทะเลาะแทบเป็นแทบตาย โดราเอมอน โนบิตะนั่งเฉย ฉันดีใจที่รู้จักกับโนบิตะนะคะ ที่เขาเองก็คงไม่อยากให้ความทรงจำเกี่ยวกับโนบิตะซังต้องถูกลบไปเหมือนกัน เข้าใจแล้วค่ะ นะและจากวันนั้นไปฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีในการรักษาพี่เขาอย่างแน่นอน นั่นสิคะ คือมันตอบไปของมันว่า ฉันน่ะ ผลการสอบไปพ่ออันดับหนึ่งโนบิตะโนบิตะ โนบิตะ โนบิโนบิตะ 498 2เดคิซุงิเอไซ475 3คิโดริทาคาโอะ40 410ขอบใจยินดีด้วยนะโนบิตะคุงในที่สุดฉันก็ชนะนายไม่ได้อีกตามเคยเอาไปเลยโนบิตะซังได้ที่หนึ่งอีกแล้วจ้ะจ๊ะแต่ว่ามันหักโหมเกินไปต้องไม่ได้ต่อสุขภาพนานๆที เราก็ไปปิดดิ้นกันภูเขา กูเขาแก้ค่ะจ้ะ ยังมีเรื่องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ฉันต้องการไปใช้คะแนนสอบหรอกนะ ฉันแค่อยากให้ตัวเองมีความรู้ให้มากกว่านี้ ว้ายโนบิตะซัง ขอบใจนะชิสุกะจัง แต่ว่าฉันมีแผนไว้แล้วล่ะ เอาไว้คราวหน้าละกัน แต่เขาพยายามที่จะเบี่ยงเบนตัวเองอยู่ตลอด ถึงไม่มีใครช่วยเราเธอก็ลำบากความลำบาก ก็ยังคงยิ้มรับเสมอเขาถึงเป็นคนที่อดทนยิ่งกว่าใครๆ ทั้งโนบิตะซังน่ะถึงเขาซุ่มซ่ามเหลาะแหละ แล้วก็ทะลึ่งไปบ้างก็เถอะ โนบิตะคุงแปลกไปนะ ไม่ได้แปลกสักหน่อย ฉันน่าเข้าใจโนบิตะซังเขาดีว่าเขาน่ะตอนนี้เขาจะโดราจังเขาไม่อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ยิ่งลำบาก เขาไปอีกโนบิตะซัง ถึงจะต้องใช้เชือกลากคอไปด้วยก็ทำละ ยังไงก็เขาชวนไปปิดปิดปิดให้ได้ใจเย็นไว้ก่อนชิซุกะจัง อะไรมันเยอะขนาดนี้วะโอ้ยเหนื่อยหมดละ ความการพัฒนาวิทยาการต่างก็เริ่มพัฒนาไปทีละเล็กน้อย โยโห เอ้ยถามจริงมันเยอะขนาดนี้ได้เหรอเอาถงข้ามไปแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาผม เดี๋ยวก็ไปตอนนี้นะฮะตอน อันนี้มาตัวไปตานั่นก็ชิซุกะนี่โดเรมอน ชิซุกะช่วยมาทางนี้หน่อยสิมีอะไรเหรอคะคุณ ห้องนี้เป็นห้องที่คุณว่าอันตรายเลยไม่อยากให้ฉันเข้ามานี่ เอาล่ะฉันจะเปิดสวิตช์แล้วนะโดราจัง โนบิตะจังทำการบ้านเสร็จหรือยัง เรื่องแบบนี้ก็ดีนะ อิซุกะนะถ้าทำก็คงจะดีมีความสุขทั้งเรื่องนี้มากมาย ได้ทุกสิ่ง ด้วยกระเป๋าวิเศษอยากจะบินไปท้องฟ้าแล้วฉันก็ไปไม้ไผ่ดิสิลาลารักเธอที่สุดเลยโดเรมอน จบแบบที่สองนะโอ้ยชิบหาย ขออภัย โอ้เยอะมากลาก่อนโดเรมอนโอ้โห เอาผมข้ามก่อนแล้วกัน หลังจากฉันไปแล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรที่ทนไม่ได้ก็เปิดกล่องนี้นะ จะมีของที่นายต้องไปต้องใช้ ยานี่นาโกหก800ถ้าทานยานี้แล้วไม่ว่าจะพูดสิ่งใดออกมาก็จะเป็นกลายเป็นเรื่องโกหกเรื่องหมด ช่างเหมาะกับวัน April Fool นะแปลว่าวันโกหกนะฮะจริงๆคอยดูเถอะ ฉันยังไม่ยอมแม่นะ เอาละอย่างนั้นยอมแพ้เลยโชโตบิตะ เดี๋ยวไปร่ำไปแล้วใช่ไหมลูกอ่ะแม่ เห็นไหมฉันชนะใจแอนแล้วล่ะ ที่นี่จะวางใจเหอะว่าฉันช่วยตัวเองได้ กลับบ้านอย่างสบายใจได้แล้วนะโดราเอมอนนะ โดราเอมอนตั้งแต่นายกลับไปห้องก็โล่งเหมือนสมัย เลยล่ะแต่อีกหน่อย ฉันคงชินเองแหละทำให้นายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะโดราเอมอน โอ้อันนี้ก็ภาพตอนที่ ถ้าทุกคนดู Stand by Me เพื่อนกันตลอดไปก็น่าจะมีฉากนี้จำได้ใช่ไหมฉากแรก เป็นแบบโดราเอมอนนั่งเฝ้า แล้วพอตอนเช้าปุ๊บก็โดราเอมอนก็หายนะฮะ ซิงจก โอ้เล่าไปนานเหมือนนั้นนะโอเคประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากไปอ่านก็ลองไปพิมพ์ดูแล้วกันเนาะ มันก็จะมีหลายๆตอนไม่รู้ว่าเราต้องมาเล่าถึงไหนนะ อันนี้ก็เปิดใครๆก็อาจจะเคยดูเนาะเพราะว่าตอนก่อนเราก็ไม่รู้ว่า โดเรมอนเนี่ย การ์ตูนโดเรมอนเนี่ยมันฮิตที่ญี่ปุ่นหรือมันฮิตที่ไทยกันแน่นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ผมดูมาตั้งแต่ตอนประมาณเป็นอนุบาลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่อนุบาลตอนที่ผม เกิดมา โดเรมอนก็เป็นแมวนะเป็นแมวสีฟ้า ก็ถามว่ามันก็รวมมาหลายแบบ ทั้งความเศร้าทั้งความน่ากลัวทั้ง ความแบบความโมโหมั่งความทำร้ายมั่งไม่ใช่ความทำร้ายไม่น่ามี โดเรมอนก็ชอบกินพวกโดรายากิเนาะก็ต้องมาถ้าเป็นตอนแบบถ้าเราเจอโนบิตะครั้งแรกเขาก็จะรู้สึกชอบขนมนี้มากๆหลังๆเขาก็เริ่มรู้จักใครมากขึ้น พวกของพิเศษอะไรอย่างนี้เนาะก็เยอะมากๆนะฮะ ซึ่งโดราเอมอนก็จะเป็นสิ่งนี้ที่ทำแบบนี้นะฮะ ก็จบเพียงนี้แล้วครับผมเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปวันนี้เลยนะใครอยากให้ผมเล่าอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาเลยเนาะ ซึ่งผมมีช่องใหม่นะซึ่งเป็น Auto Story อะไรนะ Auto Growth Story นะไปติดตามกันหน่อยนะฮะเพราะว่าช่องที่ผมทำมาไม่มีใครติดตามเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย